สวัสดีครับผม ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับผมงานคืนนี้ครับที่สามพร้าว อุดรธานีครับผมเวทีนะเสร็จเรียบร้อยจะสมบูรณ์แล้วครับผมตอนนี้ ครับผม เสร็จสมบูรณ์น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เพราะเมื่อคืนนี้เรา ไม่ได้ทำการแสดงนะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยเพิ่น มาแต่เมื่อวานนี่แหละครับผมมาติดตั้งเวทีไว้ สถานที่ก็โอเคครับ สถานที่โปโปรชื่นโปแชร์ได้ครับสถานที่โอเคเลยล่ะครับ สถานที่ดีมากเลย อันนี้ก็ลอง ลองสังกะสี เรียบร้อยแล้วครับ ลองสังกะสีเรียบร้อยแล้ว ร้านมิกก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ วันนี้ที่สามพร้าว อุดรธานีครับผม อำเภอเมืองครับเป็นอำเภอเมืองครับ ศาสตร์ก็มาแล้วครับผมศาสตร์ก็มาแล้ว ศาสตร์มาแล้ว มาเด้อเร็วเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้อ้อมไกลปานใดเด้บ่ได้อ้อมกว้างปานใดเด้ครับ ผู้ใดมาช้านี่ห่วย สถานที่ เพิ่นกว้างไปทางข้างครับ กว้างไปทางข้าง เฮ็ดกว้างไปทางข้างเนาะ เรื่องทั้งลึกจะจะไม่ลึกเท่าไหร่ครับ จะไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่าขยายออกไปด้านข้างครับผม ผมประมาณการโดย สายตาแล้ว จากหน้าเวที ไปถึงลานมิกประมาณห้าสิบเมตรครับ ไม่เกินห้าสิบเมตรครับ ทุกอย่างก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับผม มื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นมีงานสองที่นะครับเนาะ อาจจะมาถึงที่นี่ ไม่ทันเซ็กชาวนะครับไม่ทันเซ็กซาวครับผม เพราะว่า รับเชิญ กับทีมเสดิร์ดแบนด์ครับผม มีพ่อโจอุ๋งอิ๋งและออมแอมครับตามที่เพิ่น ลงมาในไลน์ กลุ่ม ลงมาใน เฟซบุ๊กนะครับแจ้งไว้ครับผม กว่าจะมาถึงก็น่าจะ สามสี่ทุ่มขึ้นมาอีหลาก็คือสิขึ้นเวทีเลยแหละครับเบิ่งทรงแล้ว ครับผม ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับบรรยากาศหน้าเวที ปลอดฝนครับปลอดฝน เมื่อวานที่แหละครับฝนเนาะแถวบ้านแพงแถวโดมโอ้ตก ตก แต่นี่ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ตอนแรกว่าสิแบบว่า ตื่นขึ้นมาเตรียมตัว
ปลอดโปร่งเลยครับท้องฟ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าด้านประตูทางเข้านะครับเนาะ เพิ่นสิเข้าทางใดเข้าหลังมิกบ่ หรือเข้าเข้านู่นบ่ครับยังบ่รู้เด้ น่าจะเป็นเข้าข้างมิก ครับ ช่องขายตั๋วอยู่ตรงนี้ ครับช่องขายตั๋วอยู่ตรงนี้ครับ โอ้แม่ค้าสแตนบายแล้วแม่ค้าเยอะเลยครับอาหารการกินครับ วันนี้บัตร หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ เนี่ยคือว่างดเครื่องดื่มของในงานครับ บรรยากาศ หน้าทางเข้า ลานคอนเสิร์ต สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ร้านค้าเต็มแล้วครับ มาเร็วๆเด้อ เอฟ ซี เลย สถานที่ค่อนข้างจะแคบนิดหนึ่ง เพิ่นบ่ได้ล้อมออกมาจนถึงนี้ คันล้อมมานี่ก็จะไกลกว้างบ่มัน เอาไว้แนวใดบุเอาไว้ให้คนเข้าแถว ซื้อบัตรบ่บ่เข้าใจครับ สะดวกครับ ติดถนนใหญ่ครับ ติดถนนใหญ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วง บ่รู้ว่ามื้อนี้ผู้ใดสิขึ้น check sound ครับเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งครับ อย่าลืมเด้อครับผมกดติดตามกด Subscribe ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะครับเนาะ เป็นกำลังใจครับเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่เป็นหยังครับเบิ่งคนสองคนก็ดีใจแล้วครับผมมีกำลังใจในการทำคลิปครับผม มีกำลังใจในการทำอยู่เด้อกดบักกระดิ่งปุ้งเด้งปุ้งเด้งปุ้งเด้งเตือนพร้อมครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผม